Fc โคตรสุดยอดนะ สั่งผลไม้กันเป็นตันๆเนี่ยพวกพวกคุณเถื่อนมากนะ โหดมาก
เราอยู่กันที่ตลาดอตก
สวยบอกแล้วสวยสีสวย และนี่คือมังคุดเห็นไหมฮะ มันจะกัด
ไม่เคยกินผมไม่เคยกินจริง
ง่ำเลยง่ำเลยนั่นแหละ แล้วพี่กินพวกปุยฝ้ายของเม็ดมันออกไป อ่า
สุดยอดมากนี่ตามไลค์มาเลย นี่มา
พันพันห้าร้อยเก้าสิบ
พันห้าร้อยเก้าสิบนี่ของจริงนะ ตามไลค์มาเลยนะ อันนี้มีเจ้าของยัง มีเจ้ามีเจ้าของสั่งแล้ว Fc สั่งแล้วดู Fc มาสั่งมาสั่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเห็นไหมนี่เห็นไหมวิ่งกันนี่เอาน้ำปลาหวานด้วยนี่ นี่นี่นี่ดูนี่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 เห็นไหมตามสูตร Fc ตามสูตรนี่มีน้ำปลาหวานด้วยเห็นไหมอ่า เห็นไหมมีมะม่วงน้ำปลาหวานนี่นี่หมดเป็นตันแล้วของ ภูมิใจมากเลยอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมนี่สด
คุณกันค่ะ
Fc นี่ Fc สั่งเห็นไหมสดสด นี่ Fc สั่งปุ๊บมาปั๊บนี่ Fc กันจอมพลังนี่ของแท้